สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกันกับข่าวสั้นกรมควบคุมโรคค่ะ เจอแจกจบคืออะไร และทำอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เพิ่มบริการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบผู้ป่วยนอกหรือ โอ พี ดี ณ คลินิกโรคทางเดินหายใจ หรือ เอ อาร์ ไอ คลินิกนะคะ ได้ที่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นมานะคะ ขอเน้นย้ำว่ารักษาฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มสีเขียวค่ะ รูปแบบการให้บริการนี้นะคะ เรียกว่าเจอแจกจบนะคะ มีขั้นตอนอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เจอ หากผลตรวจ เอ ที เค นั้นเป็นผลบวกแบบไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยค่ะ ให้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของตนเอง เพื่อตรวจวินิจฉัยและประเมินอาการค่ะ แจกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แพทย์จะพิจารณาจ่ายยารักษาตามอาการค่ะ อย่างเช่นยาลดไข้ แก้ไอ เจ็บคอ ขับเสมหะนะคะ ทางนี้นะคะขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์นะคะ พร้อมทั้งมีการแจกเอกสารความรู้ค่ะ อย่างเช่น การกักตัวเองที่บ้านนะคะ ข้อคำแนะนำการรับประทานยาและผลข้างเคียงค่ะ จบ ผู้ป่วยจะมีการลงทะเบียนอยู่ในระบบบริการค่ะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่นั้นนะคะ ติดตามอาการหลังครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง มีช่องทางติดต่อกลับและระบบส่งต่อ หากกรณีผู้ป่วยมีอาการแย่ลงค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ มาตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ ขอให้ยึดหลักป้องกันตนเองขั้นสูงสุดนะคะ หรือ Universal Prevention โดยใส่หน้ากากอนามัย สอง ชั้นตลอดเวลา เว้นระยะห่างจากผู้อื่น และล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆ ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ